พระอัจฉริยภาพโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตมรสุม มีฝนตกและปริมาณน้ำฝนสูง จึงเกิดปัญหาน้ำท่วมอยู่ในหลายพื้นที่เกือบทุกภูมิภาค พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงพระปริวิตกห่วงใยในปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ และทรงวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วม และทรงคำนึงถึงการเลือกใช้วิธีการต่างๆที่เหมาะสมกับสภาพท้องที่ และสมรรถนะของกำลังเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่ ตลอดจนงบประมาณค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้อง วิธีการต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม 1. การก่อสร้างคันกั้นน้ำ 2. การก่อสร้างทางผันน้ำ 3. การปรับปรุงและตกแต่งสภาพลำน้ำ ในอดีตประมาณปี 2520 พระองค์เริ่มทรงงานเพื่อแก้ปัญหาน้ำทั้งระบบ ทำให้นายปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทาน เมื่อครั้งยังรับราชการในตำแหน่งนายช่างชลประทาน ได้มีโอกาสสนองรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ด้วยการจัดทำแผนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ต่างๆ ครั้งหนึ่งพระองค์ท่านทรงรับสั่งเอากรมชลประทาน ไปคิดว่าแม่น้ำป่าสักหน้าแล้งไม่มีน้ำเลย น้ำฝนหน้าน้ำมาก ฝนตกน้ำเยอะน้ำท่วมเป็นเพราะอะไร จะพัฒนางานโครงการแม่น้ำป่าสักอย่างไร เมื่อความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือน้ำแล้งแทรกซึมไปในหลายพื้นที่ของประเทศ ภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ที่ทรงพระดำเนินลงพื้นที่เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาด้วยพระองค์เอง รวมถึงรับสั่งให้กรมชลประทานได้บรรเทาความทุกข์ยากให้ประสบนิกร ยังคงเป็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำของประชาชนชาวไทยอย่างไม่ลืมเลือน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคเพียงใด ไม่มีคำว่าทรงย่อท้อสำหรับพระองค์ที่ทรงมุ่งมั่นตั้งพระราชหฤทัยทุ่มเทหาแนวทางคลายทุกข์ให้กับประสบนิกรของพระองค์ ในความมุ่งมั่นช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ โดยไม่มีช่วงเวลาไหนที่พระองค์ท่านทรงท้อถอยท้อแท้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ การปิดทองหลังพระนั้นเมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 25 กรกฎาคม 2506